โยโย่สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้กับ Legends of YMIR ครับวันนี้จะเป็นวันที่มีการอัปเดต patch ในวันที่ 20 มกราคมนั่นเองครับใน patch ของครั้งนี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมและมีอะไรเพิ่มใหม่มาด้วยครับเอาล่ะกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่เราควรที่จะทำเนาะที่มีการเข้ามาในเรื่องของอีเวนต์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันในวันนี้ครับกับ patch วันที่ 20 มกราคมเอาละครับสำหรับซีซั่น3ใครที่อยากจะได้โค้ด SS Streamer นะครับมีระยะเวลาวันที่ 20 มกราถึงวันที่ 30 มกราเท่านั้นเองใครที่สามารถส่ง seed ให้กับผมได้นะครับในซีซั่น3ผมก็จะเริ่มไล่ส่งโค้ดให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับอย่าลืมนะครับผมเข้าไปตรง Supporter แล้วก็ใส่โค้ดนะครับลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่อยากจะส่ง seed ให้กับผมสามารถส่งได้เลยแล้วผมก็จะไล่ส่งโค้ด SS Streamer ในซีซั่น3นี้ให้กับเพื่อนๆครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ Line แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UGPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UGPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับ เอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของตัวกิจกรรมกันก่อนนะครับก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาที่ตรงคำว่าอีเวนต์กันก่อนนะครับซึ่งอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์เก่าก่อนนะครับจะมีอีเวนต์ใหม่นะครับก็คือเป็นภารกิจในการต่อสู้นะครับหรือทำ quest ซ้ำนั่นแหละทุกคนนะ ทำ quest ซ้ำประจำวันนะครับเดี๋ยวเราก็ได้เองแล้วก็ได้ตัวนี้ด้วยนะครับเป็นสมบัติโน เป็นสมบัติโนนหายากนะครับหรือชุดเกราะที่แบบผูกมัดนะนี่ก็จะมีลุ้นชุดเกราะฟ้านะครับแล้วก็ชุดเกราะแดงด้วยโอ๊ยเผื่อเราดวงดีออกแดงอะทำไงทุกคนอุ๊ยผมจะแตกว่ะทุกคนอุ๊ยตายแล้วจบแล้วจบแล้วทุกคนจบแล้ว แตก เอีย ตาย เป็นดันต้นไม้ใหม่นะครับก็ monster มันตีแรงเกินโอเคในส่วนของตัววาฮาร่านะครับก็คือให้เรานะครับไปจำกัด monster เนาะ3,000 ตัวนะครับกับ ดันโกลาหลนะครับพวกนี้ก็จะแจกในส่วนของใบ craft skill ด้วยนะครับอันนี้ดีนะเป็นสีเขียวด้วยนะครับช่วงนี้เราก็จะ craft แบบ skill ฟ้าเนาะส่วนใหญ่มันจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับที่เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่อะมันจะมีกิจกรรมใหม่เยอะนะครับกิจกรรมเราก็จะมีประมาณนี้แหละแล้วก็ตอนที่เราเปิดเซิร์ฟเนี่ยเราก็อย่าลืมนะครับเข้ามาที่จดหมายด้วยจดหมายเนี่ยเขาจะแจกนะครับนี่เป็นตั๋วดันใหม่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีดันอะไรบ้างนะครับโอเคนี่เรารับของฟรีมาก่อนจะเป็นระดับความยากครับตอนเลเวล45ขึ้นไปครับก็มีจำนวนการเสียชีวิตด้วยนะ นี่ๆเป็นรูปหัวใจคูณ1นะครับ บอตปล่อยจอไม่ได้เลยนะต้องเลือกคนดีๆนะครับถ้าเลือกคนไม่ดีก็งานเข้านะครับผมซึ่งเขาก็จะให้เราฟรีมา1ใช่ไหมเราก็กด1นะครับ เราไปดูกันก่อนนะครับว่ามันหามาจากไหนบ้างนะครับในตัวซึ่งการสร้างนะครับก็คือ1สัปดาห์นะครับสามารถสร้างตัวนี้ได้1ตัวครับโดยวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีเป็นปีกขนนกเก่านะครับอาจจะไป ได้จากตัวบอสอย่างเดียวเลยนะครับก็ตัว Liberty ด้วยนะครับ1กับ2นะแล้วก็เพกหน้านะก็คือตีบอสนั่นแหละนะครับตีเล็บบอสเนาะแล้วก็จะ drop นะครับในส่วนของขนนกเก่ามาแล้วเราก็ขนนกเก่านะครับจำนวน10ชิ้นเนี่ยมานะครับหรือตอนนี้ราคา โอ้โฮเพิ่งเปิดนะครับผมเพิ่งมีการอัปเดตก็วางขายกันแบบราคาแพงเลยนะแล้วก็เศษนะครับนี่เศษตัวนี้ก็จะเป็นเศษหินที่ตีรถนะครับตีรถบวกแต่เราก็สามารถไปฟาร์มได้นะในตัวของคาราชั้น2นะครับวงกตคาราเนาะเรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับเราเลื่อนดูเลยว่าโฟกแวงก็ drop นะครับผมนี่ตำแหน่ง drop นะเราก็ไปหาตำแหน่ง drop นี่แหละครับแล้วก็ไปฟาร์มมาได้นะตัวนี้น่าจะ ถ้าเราฟาร์มได้ราคาก็ตอนนี้อยู่ที่2นะสามารถซื้อก่อนก็ได้นะครับก่อนที่ราคามันจะแรงไปกว่านี้นะครับผมสำหรับหินตัวนี้เนาะถ้าเราขี้เกียจไม่อยากจะไป craft อะนะ ถ้าเราขี้เกียจไม่อยากจะไป drop อะนะ เราก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับเนี่ยถ้าใครมี300เพชรนะรีบดึงได้นะตอนนี้นะครับผมโอ้โฮขายแค่2เพชรเองนะครับถ้าจะลุ้นก็คือมีลุ้นตรานะครับสกุลเงินนะในการกำจัดบอสนะครับเอาไปแลกนะในร้านค้าบอสได้นะ ของก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับของก็ drop ของฟ้านะก็ส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ที่มีได้ก็หัวนะครับหัวที่เราจะสามารถเอามาตีบวกอะนะ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นสมบัติของตัวสัตว์เลี้ยงนะแล้วก็มีหินด้วยนะครับเป็นรางวัลครั้งแรกนะเอาไว้เสริม บวกตีพลังนะครับก็มาแค่ตัวเดียวนะครับตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวมานะครับก็สามารถเข้าไปลองแล้วก็ตีดูได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะมีตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคำขอก็จะเป็นส่วนลึกหุบเขาขอที่เพิ่มเข้าใหม่ก็คือพวกแหวงชั้น5ด้วยนะครับแล้วก็ วิหารโกลาหลนะครับชั้น5แต่ว่าเราเนี่ยจะสามารถทำได้นะครับในส่วนตัวของชั้น5นะครับทั้งโฟกแวงและก็วิหารโกลาหลเนี่ยเราต้องปลุกพลังก่อนนะครับในเงื่อนไขของการปลุกพลังนะครับผมเราเนี่ยจะต้องเลเวล60นะครับพอเราเลเวล60เนี่ยเราจะสามารถทำเทพนิยายได้ในการปลุกพลังนั่นเองครับเนี่ยก็คือ2ชิ้นนี้นะครับผมพอเราทำ2ชิ้นนี้ได้นะครับในเทพนิยายเนาะแล้วเราก็อย่าลืมนะครับไปทำ quest หลักด้วยนะครับเราเลเวล60เราไปทำ quest หลักให้ถึง 25-56 นะครับเทพนิยายนะครับทั้ง2อันเลยนะครับทำตรงนี้แล้วก็ได้ของมายัดคัมภีร์ด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ได้ตาประทับด้วยนะครับที่เป็นสีฟ้านั่นเองครับตรงนี้เนาะอย่าลืมกันแล้วกันนะครับตอนเลเวล60พอเราทำได้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้เพิ่มเข้ามาจากการปลุกพลังครับผมก็คือ1เราจะได้ส่วนของ skill นะครับ skill ใหม่นะก็คือ skill ตรงนี้เนี่ยจะช่วยนะครับในเรื่องของสถานะผิดปกตินะครับเป็นภูมิคุ้มกันเนาะแล้วก็สถานะบ้าคลั่ง สถานะบ้าระห่ำด้วยนะครับเวลาเราตีบวกขึ้นไปเรื่อยๆสูงๆเนี่ยคือการต้านทานสถานะของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ1ก็คือป้องกัน skill นะครับเป้าหมายล้มนะครับบวก9ต้านทาน PVP ด้วย 12%นะครับ แล้วก็ป้องกัน damage Critical ด้วยนะครับ 15% จะใช้ในส่วนของเรื่องของ PVP ซะส่วนใหญ่นะครับและอีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น skill บ้าระห่ำนะครับตรงนี้ skill บ้าระห่ำก็คือจะได้ค่าความสามารถนะครับในการลด cooldown บาง skill damage PVP นะครับลดลง 12% เลยและยังไม่พอครับก็ยังมีการต้านทานล้ม PVP ด้วยนะครับ 30% นะ ก็จะใช้ในส่วนของ PVP นะครับ skill Active แล้ว Passive เนี่ยถ้าเราได้นะครับมันก็จะได้ในส่วนของการป้องกัน damage PVP ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Passive และยังไม่พอครับก็ยังมีตัวศักยภาพด้วยนะครับที่เพิ่มเข้ามา3อันเลยตอนที่เราทำปลุกพลังเสร็จนะครับผมนี่นะก็จะมีการเพิ่มความยึดมั่นก็คือจะเพิ่มพลังป้องกัน เจาะเกราะ PVP นะครับแล้วก็ป้องกัน damage ทุบด้วยแล้วก็ยังไม่พอครับยังมีตัวเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับพลังป้องกัน PVP และก็ป้องกัน damage PVP ด้วยแล้วก็ความมุ่งมั่นนะครับตรงนี้จะป้องกัน damage กายภาพและก็ป้องกัน damage เวทมนต์อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการทำปลุกพลังนะครับและยังไม่พอนะครับเวลาเราปลุกพลังเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับเรามาเข้าดูในส่วนตัวของ craft ครับเราก็จะได้ในส่วนตัวของ rune ด้วยครับซึ่ง rune มันก็แบ่งออกเป็น4ชนิดนะครับตั้งแต่ขาวเขียวฟ้าแดงนะครับซึ่ง rune ต่างๆเนี่ยเวลาเราทำ rune เนี่ยเราก็สามารถมาดูได้ว่ามันได้ค่า status อะไรนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็น damage เวทมนต์นะครับพวกนี้เนี่ยเราต้องปลุกพลังก่อนนะครับเราถึงจะสามารถทำได้นะตัวเรามันจะเก่งขึ้นแบบ เยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะตรงนี้นะครับแต่ก็ยังไม่พอครับเราก็ยังสามารถทำได้ตอนคอนเทนต์ปลุกพลังด้วยนะครับออกมาแล้วก็ซื้อขายกันกระจายเลยนะครับแล้วก็กระดิ่งนะเนี่ยสำคัญนะครับ2ชิ้นนี้เราต้องมีนะครับพอเรามีเนี่ยเราถึงจะสามารถ craft นะครับอัญมณีแห่งการปลุกพลังได้นั่นเองครับการปลุกพลังก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเราทำตรงนี้ได้นะครับตอนเลเวล60เนี่ยเราจะสามารถทำคำขอเพิ่มเติมได้คำขอเพิ่มเติมก็จะเป็นโฟกแวงชั้น5นะครับ แล้วก็เลเวลเนี่ยต้องเลเวล65ขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็วิหารโกลาหลชั้น5แบบอินเตอร์เราก็สามารถทำคำขอตรงนี้เพิ่มได้นะครับเงื่อนไขก็เหมือนกันปลุกพลัง1แล้วก็เลเวล65นะครับถึงจะสามารถทำได้นั่นเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือในเรื่องของการทำตรงนี้ครับผมนี่ตรงการประเมินครับก็จะมีการประเมินแบบขั้นสูงครับให้เราติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับการประเมินแบบขั้นสูงเนี่ยจะต้องใช้เพชรครับผม เรามาดูค่า status ได้นะเมื่อ ใช้เพชรนะครับ option ในการประเมินเนี่ยมันจะอยู่ในระดับกลางถึงระดับสูงเท่านั้นนะครับหรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับผมการประเมินแบบ auto นะ ตรงนี้นะซึ่งเราเนี่ยจะได้นะครับระดับกลางกับระดับสูงหรือสีฟ้ากับสี ส้มเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือการใช้เพชรอันนี้ก็คือเป็นการปรับมาใหม่ทำเข้ามาก็ยังไม่มีคอนเทนต์ใหญ่เข้ามานะครับในสัปดาห์นี้ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่แบบเรื่อยๆนะช่วงนี้ยังไม่มีอะไรแบบปรับเปลี่ยนใหม่ล่าสุดนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ